ค่ะ ต่อไปข้อที่ 18 นะคะ คือจงแปลง CC 2 2 E ฐาน 16 เป็นเลขฐาน 8 นะคะ วิธีทำคือทำเหมือนข้อ 17 เลยนะคะ คือเราจะเอาจำนวนทุกจำนวนมาคูณ 16 นะคะ ก็จะเป็น C ก็จะมีค่าเป็น 12 นะคะ ก็จะเป็น 12 คูณ 16 บวก 12 คูณ 16 บวก 2 คูณ 16 บวก 2 คูณ 16 บวก e ก็จะมีค่าเป็น 14 นะก็จะเป็น 14 คูณ 16 ต่อไปเราจะมาใส่เลขยกกำลังนะคะ ก็จะเป็น 0 1 2 3 4 คำตอบที่ได้ก็จะเป็น 786,432 บวก 49,152 บวก 512 บวก 32 บวก 4 คำตอบที่ได้ก็จะเป็น 836,142 ฐาน 10 ต่อไปจะทำให้เป็นฐาน 8 ก็จะเป็นเอา 8 มาหารเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็น 836,142 หาร 8 ก็จะได้ 104,517 เศษ 6 อันนี้ก็จะเป็นหาร 8 เหมือนเดิมก็จะเป็น 13,064 เศษ 5 นี้ก็จะเป็น อันนี้ไม่มีต่อไปก็จะเป็นคำตอบก็จะเป็น 1,633 ไม่มีเศษนะคะก็จะใส่ 0 ก็จะเป็น 8 ก็จะได้ 204 เศษ 1 เป็น 25 เศษ 4 จะเป็นได้ 3 อันนี้ก็จะเป็น 8 อันนี้ก็จะเป็น 1 อันนี้ก็จะเป็น 3 เท่ากับ 0 คำตอบที่ได้ก็คือ 3,141,586 ฐาน 8 ตอบค่ะ